วันนี้เราจะมาร่วมฉากฮา GTA San MOD Pack GTA V ครับ ใครฮาฉากไหนคอมเมนต์มานะครับ ผมจะได้ไปกดติดตามให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าฉากฮาจะฮาไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีฮาอะไรบ้างครับ จัดมาแค่ 10 ลำดับ 10 การฮาครับฮาขนาดไหนมาดูกันนะครับ ระดับที่ 1นะครับ มาลองดู เดี๋ยวผมก็จะพูดไปนะครับ ตุกตุกตุกเอาจริงเพลง GTA ใส่มันตีตืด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 มันหมดเลยไงนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ช่อง GTA San Andreas GTA 5M GTA IV ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปกดติดตามให้ เดี๋ยวจะมาดูฮาอันดับที่ 1ครับ ว่าจะฮาไง เสกไอตัวละครลามาออกมาก่อน ที่จริงไอตัวละครลามานี่มีแจก เรียกลามาหรือใครกันแน่เนี่ย ไปลามาขึ้นเลย นี่ลามาเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวนะ เดี๋ยวก็ลามา โอ๊ยขับยังไงวะเนี่ย เอาใหม่ครับ นี่ลามะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ ฉันจะพาไปเที่ยวนะ ลาก่อนเพื่อน ไอ้หยอกหยอกหยอกครับ นี่ละลามะฉันจะพาไปเที่ยวแล้วกันนะ หลังจากที่ เองโอ๊ย เอาเพื่อนไปไหนแล้วน่ะ ผมขอ เคฮาระดับ 1ฮาระดับ 2ไปได้แล้ว ครับมาดิครับอย่างเท่อย่างเฟี้ยวอ่ะ พวกประหลัด โอ๊ยขับรถยังไงเนี่ยไม่ดูตามมาตาเรือเลย ลงมาดีดีคุยกันเคลียร์กันหน่อยดี ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้เลยระดับ 2เอ้ยโอ้โหขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาต่อยพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะต่อยพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ ช่วยด้วย ตำรวจช่วยผมด้วย โอ้ ยิงยังเลยเนี่ยเก็บให้หมดทั้งแก๊งเลย ฮาระดับ 2ก็ประมาณนี้ครับฮาระดับ 3มาดิ ฮาระดับสาม ฮาระดับสามก็บูทเลย โอ้โห เอ้ยเอ้ยมากันทั้งสอนอก็มาดิครับฮาระดับสามนี่ครับ มาดิครับ มาดีมา มาดิครับ มาดี มาดีครับ เก่งมาจากไหนครับคุณตำรวจ ใส่เดี่ยวกับลูกตะกรวดไหมครับ ใส่เดี่ยวกับลูกตะกระสุนไหมครับตำรวจในเกมเนี้ย ใส่เดี่ยวไหมครับ นี่ครับ มาดิครับ นี่ครับ ใส่เดี่ยวไหมครับ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มือระดับพระเจ้าจะตายโคตรโง่เลยผมอะครับ มาฮาระดับสี่ครับ ฮาระดับสี่ก็จะ เป็นยังไงนะ ตายแล้วก็อาวุธหายด้วย เฮ้ยไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เอ้ยสวัสดี
Come on, fool. Run away.
มีตังค์หน่อยพี่ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์พี่ผมไม่มีตังค์ผม ไม่มีตังค์
You wanna get slept, bitch?
ขอตังค์หน่อยพี่ ขอตังค์หน่อยครับ
I take that paper.
ทำงานมาปะเนี่ย มีเงินแค่เนี้ย 17 บาทเนี่ยนะ
Oh, you real hard, huh?
นี่นี่เออเออเออ ไอพวกปลาขอยืมรถหน่อยขอยืมรถหน่อย เอ้ยรถคันนั้นสวยว่ะ มีท้ายด้วย
You better leave Los Santos.
เอ้า
Get out of my way.
ไอพี่ผมขอรถพี่ ไม่ นี่ไง
Shit. So what?
ขอรถพี่นะครับ
So what? It's just a gap.
พี่นะครับ ขอบคุณนะพี่ที่ให้รถผมใช้อ่ะ เออขอโทษพี่ขอโทษนะครับผู้ ไปแล้ว ไม่อยากมาเกลียนเกลียนพวกเนี้ย
Tell me about it. Ice Everybody's calling for this record, man. Even though he left
ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวไหนดีดิโลรถมาแล้วดีกว่า
Let's get into it though. Radio Los Santos.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดีนะไม่ชนปั๊มน้ำมันน่ะ ดีนะไม่ชนปั๊มน้ำมันนะดาวดับไฮอ่ะ เอ๊ะ ฮาระดับสี่ก็ประมาณนี้ครับ ฮาระดับห้ามา ฮาระดับห้าจะเป็นยังไงไปดู ตำรวจจะสอบสวนผม โอ้ ทำไมตายแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ จะไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอ๊ มีงานอะไรให้ทำเฮ้ยรถคันนี้สวยขอนะพี่ผมขอนะครับ ขอนะพี่ ขอนะครับเอ้ย ไปแล้วฮะระดับห้าจะเป็นยังไง ขอโทษพี่ เฮ้ย ขับรถยังไงเนี่ย เออ ขอโทษ เออ ไอ้นี่ขับรถยังไงเนี่ย ลงมาคุยกันดี ลงมาคุยกันดี ลงมาคุยกันหน่อยดีมีปัญหาอะไรป่ะพี่
Oh, no, no,
อยู่ดีๆขับรถมาชนผมอ่ะ มันใช่เรื่องไหม
Come on, show me what you got.
มาดิมา
Ain't nothing dope about the Grove, man.
เก่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ย
Kick rocks, punk bitch.
ฝีมือจริงๆฝีมือเก่งนะ แต่ผมตายโคตรโง่เลย5ระดับ6ครับ มา อาวุธก็ไม่มีเนี่ยต้องไปหาโดแล้วเอ้ยตำรวจมึงขอหน่อยอาวุธอ่ะมีไหม
Fuck.
มาดีครับ
You little punk.
อุ้ยขอบคุณนะตำรวจที่ให้อาวุธผมอ่ะ มาดีมามีอาวุธแล้วเว้ย
No, this.
ตอบอาวุธ เอ้ยไอ้นี่หลบเก่งอ่ะ
Huh? Hey, yo, watch the fuck out, fool.
ไปดีกว่า ไอ้ เอ๊ะ
Get off the road! I want to take a piss!
ขับรถยังไงลงมาคุยกันหน่อยครับพี่ ลงมาคุยกันหน่อยมา ไปเถอะ ช่วยผมด้วย หาระดับ7ครับ หาระดับ7หาอะไรดีเนี่ย อ๋อ เออ ทำยังไงดีเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มันติดเนี่ย ไปกดออกได้นี่หว่า เสกใหม่ก็ได้ แหน่ แหน่ อ้า หาระดับ8ครับ ขอยืมรถหน่อยพี่ผมต้องไปทำอะไรฮาหน่อยนะครับพี่ขอยืมรถหน่อย ไปแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย What the heck? เดี๋ยวครับเอ้ย ลูกตะกั่วนี่ก็คือลูกกระสุนนะครับ เออเอาแล้วก็ร่วงมาได้ไงเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ยังลุกได้อยู่เลยอ่ะ เอ้าอยู่ดีๆตายเฉยอ่ะ เอ้า อะไรวะ อาวุธหายอีกไม่มีแล้ว มีแค่กำปั้นเนี่ยจะไปสู้ใครได้เนี่ย เอ๊ะ ทำอะไรดีเนี่ย โทรหาตำรวจดีกว่า โทรหาตำรวจในเกมนี้ดีกว่า ว่าแต่ตำรวจเบอร์อะไรอ่ะ นี่ไงตำรวจในเกมนี้เบอร์นี้เหรอ เนี่ย นี่คือตำรวจเมืองอะไรอ่ะ
That's all right.
โทรออกเลย ผมด้วยตำรวจมันจะฆ่าผม ผมได้ยินเสียง เอ้า เดี๋ยว ผมไม่ได้โทรหน่วยหาหน่วยพยาบาลก่อนนะ สบายแล้วต้องไปขโมย สนุกจังเลย ไอ้ลง ไม่เป็นไรเสกต้นใหม่ได้ นี่รถอย่างเท่ ขับรถไม่ดีเนาะ โอ้ย เอ้ยกระโดดอย่างสูงเลย ไม่เป็นไรเราโทรหารถดีกว่าเราเช่ารถเขาหน่อยแล้วกัน ระดับ5ระดับที่9เราก็จะเรียก CJ ไปด้วย CJ มานี่มา ไป CJ นี่ CJ ฉันจะพานายไปเที่ยวแหละ นายแบบว่าฉันจะพาไปเที่ยวด้วยกันนะถือว่าฉันจะพาไปเที่ยวทุกวันหนึ่ง เดี๋ยว CJ ลาก่อน CJ เพื่อน
Come on, man, keep up.
เออทำไม ทำไม มันไม่ฮา ผมอยากให้มันฮา ไปเลยไปเลย เอาตำรวจอยู่ดีๆมันต่อยผมไม่ได้นะเฮ้ย เพื่อนเพื่อนตาย
And you can discover them for yourself.
พวกประหลักมาแล้วระดับสุดท้ายแล้วนะระดับ5โอ้ยรถไฟไหม้รถไฟไหม้เออเอาเกมค้าง ก็ฮาระดับไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับ